Component Anvil นี่ผมอัพตัวนี้เป็น3ดาวแล้วนะ น่ารักจัด ผมต้อง meta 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 ครับ meta น้อง meta ท่องไว้ท่องไว้ meta meta วิแต่ซื้อไว้ก็ไม่เสียหาย เผื่อเฟมา ถ้าเฟมาเล่นเฟไม่มาไม่เล่นโอเคปะคอนซิเทนไอเฮียแล้วเฟไม่มาอุ้ยแล้วผมหยิบคอนซิเทนมารุตีรัวๆเหรอไอโง่ไอโง่นี่พาเราชนะยังไงเดี๋ยวโง่นี่ใส่บัตเตอร์ได้ เติร์ดไททัน มีอะไรอื่นปะมีโชจินมีอะไรปะไม่มี โอ้ถ้าเป็นไอ้นี่เก่งเลยนะ Sentinel อะ Sentinel 4ต้นเกมอะ
Nakama.
มาล่ออีกเลย comp สุดสายไม่ค่อยเก่งว่าไม่ค่อยเก่งหรือว่า patch นี้ comp สุดสายอะไรอะอะไรสุดสายมาครับ Heartsteel 10เก่งที่สุดนะ ถ้าสุดสายอะ Heartsteel 10 Penta 10 KDA 10คือมันสุดยากครับเซตเนี้ยต้องบอกว่าเซตเนี้ยสุดสายยากแล้วสุดสายเก่งทุกอย่างอันนี้เคลี้ยงกระสุนตุ้ม วิ ทางนี้ก็เก่งละ ไม่อยากลงคอเกียร์ จะมี 10.5 ไหมไม่มีครับไม่มีจุด5เอาออกไปแล้ว อยากรู้สุดสายเก่งไหมนะมาต้องแนะนำให้ดูคลิป True Damage เออนั่นแหละ True Damage 9อะแรงชิบหาย แต่มันสุดสายยากอะ ทุก comp ที่สุดสายต้องใช้ตะหลิวขั้นต่ำ2หมดเลย True Damage ก็2 KDA ก็2 Pentakill ก็2ยกเว้น Heartsteel อะใช้3 Heartsteel อยากสุดสายต้องใช้3เยอะกว่าชาวบ้านหน่อย เพราะว่า comp มึงเก่งที่สุดแล้วไม่มีอะไรเก่งกว่ามึงละ เซน4ป่ะ ผมเซน4ว่าเซน ลิ้นเป็นอะไรกันเซน4ไปเลยป่ะเซน4หรือว่าไอ้ damage ไอ้โง่นี่คนเดียวพอเหรอ พอแหละหรอ spell 10ทำยากสุดอ่ะ spell 10ก็ทำยาก เพราะว่า spell ไม่มีแปลงสายต้องหยิบ ได้จาก ดาบรวมเท่านั้น อีกนานไหมกว่าจะเปลี่ยน4เดือนครับ1เซตมา4เดือนเฮ้ยตะหลิวแกว่าคนดู ไม่หยิบก็โดนหมดนะตะหลิวอะ ผมคุ้มอยู่นะว่าเราชนะรัวๆ16 9 10 11ทำไงให้มี16บาทวะกูขึ้นเวลเธอนี้ไง ไม่น่าขึ้นได้ วางแผนเอา consistency มาเล่นลูซิกแต่ชนะรวด แล้วทำไมหน้าต่างกันไง ชนะรวดกับแพ้รวดต่างกันไงบรบรผมก็เลยถามว่าบรเราน่าจะชนะอีกปะเจอแอนนี่สัตว์แอนนี่3ชิ้นแล้วอ่ะผมชนะได้จริงหรอช่างแม่งไม่อยากขึ้นเวลตอนเนี้ยแต่เราได้super fan ตัวขี้โกง3ตัวมาครบละ เนโกะลิเลียเคนเนนรัก counter meta ไหมใช่ครับรัก counter meta ทุกอย่าง แต่ต้อง3ดาวไวความยากของรักมีอย่างเดียวเลยต้อง3ดาวไว just fucking like that เพราะว่าถ้า3ดาวตอนด่าน5ไม่ทันแดกแล้วนะ คุณต้อง3ดาวตั้งแต่ด่าน4อะรักอะ4ไม่ผมให้ไม่เกิน4-3อะไม่เกิน4-3มารักคุณต้อง3ดาวละช้ากว่านี้ก็คือเรียบร้อย โอ้โหเรียบแพ้ คอนเทนซี่ได้จบลงแล้ว รอบหน้าหา headliner ใหม่ เล่นแค่ดาวเดียวพอละข้านเวท จวนบุย โอ้เชนเวสเราได้ อุ้ยทำไมต้องเป็นมึงวะ แต่ได้ปะผมว่าได้นะ หมายถึงว่าไม่ได้เล่นมันอะเอามันเล่น ให้มันแบกเฉยๆอะ ผมว่าได้ก็ ตัวหารตัวโง่นี่เก่งอยู่เรามีรีเดม เฮ้ยเทียบใส่รีเดมทำไมวะก็ไม่มีของคาทัดเด ชิบหายลืมแล้วมาหาของคาทัดใหม่ ไอ้นี่คือของอากาลิอะบัตเตอร์ไททันอะคาตาโลหน่อยคาตาโลมันต้องมีคีผมไม่มีคีเล่นไม่ได้ คาตาไม่มีคีกากเกินนะ30ทองอันนี้ไงดาบอีกอันได้ปะดาบแทนโชจินไม่เอาไม่เอา ผมว่าดาบนี่แหละ คาทัดต้องมีโชจินไม่มีโชจินเล่นไม่ได้ ไม่เล่นบอกว่าไม่เล่นไง รู้เรื่องมั้ยเนี่ยรู้เรื่องหรือเปล่าบอกว่าไม่เล่นไง มาไม่พัก มาล่อซื้อมาล่อซื้อเชื่อผมเชื่อผมเจ็บมาเยอะไม่เล่นจริงเหรอถ้าเล่นจริงก็คือคาตามา5ตัวเล่น ข้างล่างมา5ตัวมา5ตัวก็คือเล่นเลยแต่นี้เราซื้อไปได้เพราะว่าดอกเบี้ย30ทอง ถอดของให้เซตเราเล่นแผ่นหน้านะกระแม แผ่นนี้ไม่ไหวนะ เฮ้ย ยังไงมันยังไง แอนนี่2คน อันนี้เขานี่คาตาคันที่นี่ว่ะ มันยังไงสิ ลงทุนไว้ก่อนครับ เอามาอีก3ก็เล่นอะมาอีก3ก็เล่น <laughs> พี่เล่นผมหน่อย คนเล่นแม่งแตกว่ะไอเทมแตกดิไอเทมแบบนี้ขยะมากเลยนะ ไม่มีคีย์อะเบาจัด3ตัวเล่นเลย3ตัวเล่นเลย3ตัวปุ๊บแล้วก็ขึ้น9น้ำตาโอ้โหเราออกรอบช้าจัด มีคนเล่นคาตาเหมือนกับเราแต่ว่าเขาเป็นคาตาคันทรีอยู่ไหนวะไม่เก่งนะครับคาตาคันทรีอ่ะ <laughs> ผมบอกเลยแต่ว่าสุดท้ายมึง3ดาวมึงก็ top four ยากสุดท้ายแม่งไปเก่งที่คาวไดเวอร์6คาวไดเวอร์6นี่อย่างตึง เอาโอมิแวมเพิ่มให้คาตุยเลยหน่อยเนี่ยผมอยากให้เขา nerf ซูเปอร์แฟนมาแบบสัก patch หนึ่งอะ เอาซูเปอร์แฟน4เอามาเป็นที่3อ่ะก็คือซูเปอร์แฟน3ได้โอมิแวมสำหรับตัวที่เป็น headliner แล้วก็ซูเปอร์แฟน4เพิ่งได้ item ผมอยากรู้ว่า meta มันจะเปลี่ยนขนาดไหนเพราะตอนนี้มันเล่นมันก็เล่นซูเปอร์แฟน3กันรัวๆให้ผมขายคาตานะไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นก็คือไม่เล่นบิวขยะเกินที่เล่นไม่ได้ เท่ากับเราขาดทุนไป1 บาทเฮ้ยเซนนาได้โชจินแต่เราไม่มีคิ ถ้าหยิบเซนนามาจะเป็น double โชจิน แต่ถ้าหยิบเซนนามาบัตเติร์ดกับไททันไม่รู้จะอยู่ที่ใครไม่มีใครฝาก งั้นก็ไม่ซื้อส่วนมาก headline ผมจะดูจาก item ต้นเกมที่ผมได้ถ้าผมเป็น fighter ได้ fighter ใช่ป่ะเราก็จะหาตัว2บาท ต้นเกมมาเล่นการเล่น headline แจ็ค headline อะไรเงี้ยที่เป็น fighter แนวหน้าหน้า headline อะไรเงี้ยฝากกบได้ กบไหนวะใครคือกบวะ เนโกะนะเนโกะไม่ฝากดีต้องไปโลหาใหม่อีกใช่ปะเนโกะใช่กบปะตัวเหี้ยอะไรวะใครคือกบไว้สัตว์ไม่ในจริง3ดาวอ๋อฝากผมได้อ่านผิดโทษโทษโทษ ว่าอ่านไงเป็นฝากกบวะ ผมอ่านยังไงเป็นฝากกบวะ บาทแจ๊สซี่ มัน3 บาท 60% แล้วลูก ลูกเล่นเกมเป็นปะลูกทีนึง ก็บอกว่า3 บาทมัน 60% เฮีย ช่างแม่งลงไปเงี้ยเฮ้ยนี่ไงเรามีโชจิน เรามีโชจินเรามีคิแล้วนี่หว่าคนดู คิ โอเค แล้วก็บัตเติร์ดมอเตอร์ไคเซอร์อะไรปะน่าสนเอ้ยแต่ว่ามี redemption แล้วนี่หว่างั้นไม่เอาเจ็บอีก2 turn มั้ยเฮ้ยคนนี้มีเอ้ยมันมีคาทัสมีอากาลีแล้วมันมีคาทัส2ตัวเวล7เก่งเกินไม่ใช่ขอหน่อยผมต้องขึ้น8แล้วนะเนี่ยเวลาเล่น pentakill เช็คไปบ่อยนะมีคนชนคนหนึ่งมึงลุกรีบขึ้นเลยนะไม่เอา เชี่ยไม่มีอะไรดีเลย ทีมของคุณจะฮิว ก็คือตาย1คนแล้วก็ฮิว regen เลือดที่ผมไม่ชอบ Best Friend เพราะว่าสุดท้ายเราเล่น KDA Best Friend แม่งยืนยากเกินนะสัส ไอ้ KDA มันทำให้ Best Friend ยืนยากซึ่ง KDA ไฟเป็นเหี้ยไม่รู้ตอนนี้ ไม่ใช่ ไม่มาจริงเบรอ ฟอร์สคอมสุดๆไม่ว่าใครจะว่ายังไง งั้นต้องเก็บ2 turn มั้ยเนี่ยขี่แยกเคสลีนเป็นคิวพูดว่าไง ตายแล้ว โอ้โห ถ้าป๊อปปี้อีโมผมเล่นป๊อปปี้โมเชอร์เล่นได้ป๊อปปี้อีโมเล่นไม่ได้เลย ทูเดเมจลงไปเต็มเซิร์ฟเลยผมไม่เห็นมีใครเล่นเลย กูไม่เห็นมีใครเล่นทูเดเมจเลยนั่นก็เล่นกันเหมือนเดิม กันเบสนี่เลย ก็มีแปลกว่ะ เนี่ยคนนี้ที่ชนเรา แต่ก็ยังไม่เจอ headline เหมือนกันอ้อไม้มันเวล7อยู่ ผมรีบดีด8ขึ้นมาก่อน เฮียทำไมเป็นโมเดไคเซอร์เซนติเนลวะ เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
It is the end.
ยี่จัด position ไม่ทัน ยี่ถ้าโมเดไคเซอร์ pentakill มาผมเล่นได้นะเว้ยแล้วอากาลีกูใส่ผิดด้วย จะใส่ไททัน อากาลีผมใส่ผิดด้วยเมื่อกี้จะใส่ไททันนะยี่ใส่ผิดอัน 1v2 มาดิ ผมต้องการอะไรคาทัศตัวเดียว กูได้ไฟอันนี้แกกูเกลียดพื้นมากเลย พื้นอย่างโง่ เดี๋ยวคาทัศอะคาทัศแทนใครวะ แทนเวโก้ ใน execute 4 penta 5ได้หรือไม่เอา execute 4วะตอนนี้อากาลีแบกเราอยู่อะ ผมเป็นอะไรกับโมเดไคเซอร์เฮ้ยผมไม่เข้าใจวะผมเล่นมา 3-4 เกมติดผมไม่เคยโมเดไคเซอร์2ดาวไวเลยนะเว้ย แม้แต่เกมเดียวอะ ไม่มีเกมไหนที่โมเดไคเซอร์2ดาวไว เฮ้ยผมรู้แล้ว ผมจะไม่ execute 4 ผมจะ penta 7 penta 7ยังไงวะไม่ได้ปะถ้าเติมคาทัศเป็น6อ๋อ7ไม่ได้อยู่ดี7ต้องเลเวล9เท่านั้นเลเวล9 drop เคนเนนต้องไม่บ่นด้วย เพราะเหมือนที่เราบอกกันนะ value Penta มันสูงกว่าอุ้ยมาละ value penta มันสูงกว่าคาทัศเหลืออะไรวะ Angel Staff ไม่ได้ใช่ไหมมีอะไรอ่ะก็ Static Sheep ป่ะเอ้ยไม่ อันนี้Static Sheep ไม่เอาแล้วก็เหลือ Red Buff แต่ท่านอะไรกัน เราเวโก้ มัน execute 4ที่เวลนี่ได้เวลเนี่ย drop เคนเนน เดี๋ยวผม drop เคนเนน อันนี้ตัวแบกเราเป็นนากาลินะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งตอนแปลงอากาลิเป็น KDA นะครับ ก็คือคนแบกสุดมันเป็นอากาลิเลยก็ได้แบบไม่ต้องไปตะบี้ตะบันหาคาทัศ2ดาวอะไรเงี้ย แต่มีก็ดี ผมลงไอ้นี่เพราะว่าได้โมเชอร์กับการเดียนนะแต่เราไม่ได้การเดียนนี่ต้องมาเคนเนนได้การเดียนใช่ไหมเอาไม่ได้อยู่แล้วนี่การเดียนกับเนโกะนี่มัน ต้องบีบขึ้น penta 7อะไม่ก็ roll คาถา2ดาวแค่นั้นนะหรือผมแค่ roll คาถา2ดาวอะ อยาก penta 7อะ เวล9 drop เวก เติมเวโก้ อ้าวแล้วกูขายใครไปเมื่อกี้ อ๋อขายโอลาฟไป ต้องหาเคลใหม่ด้วยนี่ว่า ผมน่าจะต้อง roll ก่อนว่ะ อันนี้ไม่3เวล7แล้ว ลงโทษมัน ไม่3ดาวก็ลงโทษมัน ไอ้นี่ฟรีโลดิ ยอริกอะ คนเล่นชนเราอยู่ไหน อ๋อคนนี้ตายไปแล้ว ผมจำได้คนนี้แหละที่มันเอา4 บาท2ตัวมาโอเคไม่มีใครเล่นชนกูละคาทัดขึ้นมาแล้ว โดนชนตายไปแล้ว ยังดีผมยังเจออากาลิ นี่ถ้าอากาลิไม่มีแปลงสายภาพจะไม่ขนาดนี้นะ พอมีแปลงสายแล้วมันก็เลยขนาดนี้ อยู่ใน pentakill ด้วย ได้ความเสียหายแรงขึ้นได้แต่ speed ได้อยู่แล้วนี่หว่า กอดสามก็ไม่ไหวพี่ชาย หน้าสะบัด บอกเลยหน้าสะบัด ของเต็มหมดแล้วอ่ะอ๋อของเออร์กอดปะเออร์กอดอันนี้เออร์กอดอันนี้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  เอ้ยไม่ใช่เออร์กอดผมชอบเรียกเออร์กอดปะยอริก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  ของยอริกตัวที่เก่งใน pentakill ของอันนี้เปลี่ยนของซูเปอร์แฟนแล้วจะระเบิดน้อยลงใช่ไหมใช่ครับ ก็ต้องไปหาโชจิน2อันแทน64 บาทแกเราจะขึ้นเวลแล้วไอ้ผมยังไม่มีเคลเลยโลทีนึงนี่ผมยังไม่มี <laughs> ตอนนี้ผมขึ้นเวลไปผมเพน7ไม่ได้นะผมไม่มีเคลหรือโอลาฟสัตว์กูไปขายทิ้งหมดละ <laughs> แบบสมมติแบบกดฟาสไปปึ๊บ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 อะไม่ค่อยช่วยอะไรเท่าไหร่ เลือดแปดตายก็ปลอดภัยเราเจอเองว่ะเป็นแจ๊สลูเชียน headliner เป็นป๊อปปี้นะป๊อปปี้อีโมเอ้ยป๊อปปี้โมเชอร์ข้างหลังล้มไปแล้วเหลือลูเชียนโซน่าเป็นอันดัมเมจแตกทีนึงลูเชียนแตกนะครับฟึบสวยครับ top four ครับ หน้ากูเป็น pentakill หน้ากูเป็นคิวมาละ หน้ากูเป็น pentakill แล้วก็ขึ้นเลย ปึ๊บปึ๊บ penta 7 let's fucking go fucking go fucking dude penta lover มีอยู่ comp เดียว บอกแล้วอย่าให้ผมเข้าร่วม meta ผมพูดแค่นั้นแหละ นี่ผมจะไม่เป็นแบบนี้นะถ้ามันไม่มีกิจกรรมแข่ง 1-14 อ่ะผมบอกเลยผมก็หาอะไรเล่นแล้วก็ด่าเกมไปเรื่อยเหมือนเดิมเหมือนที่พวกคุณเห็นกันเป็นประจำหาอะไรติ้งต้องแล้วก็ไปนั่งด่าเกมเนี่ยตัวโง่ตัวโง่อะไรเงี้ย เดี๋ยวก่อนนะ แอนนี่ไม่3 ดาวมึง top four เหรอ ผมไม่รู้จะสรรหาคำอะไรมาพูดกับคนเนี้ย ผมไม่รู้จะสรรหาอะไรมาพูดกับเขานะครับระหว่างแอนนี่ไม่3 ดาว top four กับ มึงไม่เปลี่ยน comp เหรอ กับสองอย่าง ผมไม่รู้จะเอาคำไหนมาพูดนะครับ1 ถึง 14คืออะไรเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ลูกเล็กเหรอ เฮ้ยไม่มีดูดเลือดไอ้เชี่ยยอริกอะ อยากได้ดูดเลือดยอริกอะ นี่ไปแทง โลคาทัส2 ดาว ก็ชื่ออะไรนะยอริก เวโก้2ยัง2แล้ว Yeah let fucking boy หนึ่งก็คุณไปดูในนั่นนะครับ ในชื่ออะไรนะลืม ใน Fanpage ของ Teamfight Tactics อ่ะก็จะมีชื่อสตรีมเมอร์10ท่าน ที่เข้าร่วม ก็คือ1 ถึง 14นะแข่งกันไต่ rank ซึ่งวัดจาก progress นะ วัดจาก progress ว่าทั้ง1 ถึง 14 วันเนี่ยใครแต้มเยอะ ใคร progress ไกลที่สุด ก็จะได้เงินไปซึ่งเงินก็จะมีอันดับ แบบที่1ได้เงินเท่านี้ที่2ได้เงินเท่านี้อะไรเงี้ยเปลี่ยนแล้วแตกครับ top four ก่อนค่อยว่ากัน เฮ้ยผมขึ้น10ผมขึ้น10ผมอยากเติมเคนเอาเอ็ดหลอด เราเจอจิงมันเอาจิงหลบก็ไม่น่ามีผลปะ แต่อาจจะมีผลโกเทนโกเทน บึ๊บไปล้วง Twitch โดนแคสแรกเกือบตาย ตายปึ๊บจิงยังไม่มีใครสัมผัสจิงครึ่งหลอดโดนเวโก้สัมผัสเวโก้ auto attack ไปที่จิงและคาทัดระเบิดลงหัวเรียบร้อยครับ บึ้ม ตุ้ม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  ผมรอขึ้น10เลยผมขอขึ้น10เลย เดี๋ยวเติมน้องเคนลงไปเคนไปยืนตรงไหนไม่มีที่ยืนแสง KDA กูแต่ละวันเนาะเนี่ยผมชอบแสง KDA อันเนี้ยเล่นง่ายผมไม่ชอบอันนี้เลยแต่ก็ไม่ได้แย่ไม่แย่เท่าช่องเป็นช่องอะอะไรก็ได้ที่ไม่เอ้ยเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว เป็นคอมแล้วครับฟู ผมเปลี่ยนคอมแล้วครับ โหเทปซาโลเป็นคอมลา ว้าแย่จังเลยผมพยายามล้าผมเป็นคอมลา โดนกูตบ เปลี่ยนไปไหนก็โดนกูตบ พอกูฟอร์สคอม เดี๋ยวเรียกผีกัดที่อากาลีตีกับอากาลี อากาลีกูเป็น KD มากูแรงกว่ามึงเยอะเอ้ยอากาลีกูเป็น pentakill แรงกว่ามึงเยอะ อากาลีที่เป็นแค่ KDA มันทำอะไรได้ การเดียนเหรอ เฮ้ยซูเปอร์แฟนซูเปอร์แฟน จังหวะนี้โอเคผมรู้แล้วเวล10เติมอะไร ซูเปอร์แฟน5ครับคนดู ซูเปอร์แฟน5ครับเฮ้ยมันได้เลือดอ่ะให้ใครอ่ะ ให้ ไม่อยากให้เวโก้อ่ะ เวโก้ก็ได้เฮ้ยมันตายก่อนนะวะ ไอ้คนนั้นตายก่อนเปล่าอย่าเพิ่งตายได้ปะ อย่าเพิ่งตายได้ปะเล่นอยู่เล่นด้วยกันก่อนอยู่เล่นด้วยกันก่อนไหมพัง6เฮ้ยพัง6น่าจะสู้เราได้อยู่นะอันนี้ซูเปอร์แฟน4เราจะได้แล้วนะโอมิแวมใช่ไหม ถ้า5เราจะได้ฮอตแสง สายตาย อากาลีกำลังล้วงขวาฟรึบ ประทัดแคส2ลงมาลงหัวทวิตกับจิงบรึม นี่ไม่มีภาพกับเราเลย ไม่มีภาพกับเรา สู้อีกไฟหนึ่งเขาแตกแล้วปะงั้นผมขายเอาดอกเบี้ยก่อน เดี๋ยวเพิ่งตายเพื่อนโอเค ได้ละ ไม่ เฮีย เซตที่แล้วนี่ ไอเทมแสงฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับนะครับเซตนี้นี่กว่าจะเห็นคืออะไร เซตนี้นี่กว่าจะได้เห็นไอเทมแซงนะหายากอยู่นะครับเนอไปเลย เห็น เซตนี้ได้เห็นไอเทมแซงแล้ว ไอเทมแซงมาแล้วฮอดแซงพุ่งไปแล้วนี่โอ้โหผมพุ่งไปแล้วฮอดแซงอย่างแรงนี้ พุ่งไปทางซ้ายแล้วฮอดแซงพุ่งไปทางขวาฟรึบมาขึงกระลอดขาทัดแขดมาจังหวะนี้โดนจริงเข้าไปแล้วฮอดแซงพุ่งอีกหนึ่งทีเรียบร้อย GG eSport GG คนบ้านไหนนี่ เราต้องขยี้สามไง GG ครับ เอ๊ก็ร้องวิ่ง จะใต้หรือนคร ไม่รู้พูดไปเรื่อยทำไมออกไปจากโคราช คนใส่ แป๊บสองแล้วแป๊บสองแล้วอุ๊ยเรากำลังจะเอมโมรัลไอ้เหี้ยหน้าประวัติกูไม่มีอะไรเลยอะ4 เกมติด welcome ครับทุกคน welcome welcome ตัว4 บาทแบบใครหา3 ดาวไม่เก่งก็แนะนำแบบผมเลย welcome welcome แนะนำใครหา3 ดาว2 บาท3 ดาว3 บาทไม่เก่งผมแนะนำดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์คอมเมนต์กันด้วยนะครับหรืออยากสนุกต่อก็เพียงจิ้มคลิปถัดไปได้เลย
一人きりじゃない。そう気づいたよ。